สวัสดีครับผมอยู่กับผม Kaitagon นะฮะแล้ววันนี้เราจะอยู่กันที่เอ่อหมวดหมู่เราอยู่ในหมวดหมู่ที่ว่าหมดคอนเทนต์ นั่นเองนะฮะเราจะมาระเบิดบ้านกันเราจะมาทดสอบวิทยาศาสตร์กันอีกรอบหนึ่งว่าเอ่อหมู่บ้าน NPC เนี่ยจะหายไปในพริบตาด้วยระเบิด ที เอ็น ที ที่เรามีเอาไว้เนี่ยภายในกี่นาทีมึงว่ากี่นาทีฮะ มึงว่ากี่นาทีหืม
ถ้าระดับ Kaitagon เกินสองนาทีก็เออ
อ่า โอ้โหมา
ไม่ใช่แล้ว
เอาย่างเอาย่างพร้อมยังพร้อมยัง สามสองหนึ่งเริ่มได้ บ้านเชียนี่ก่อนเลยอืมอืมอืมไปกี่นาที speedrun โอ้โหระเบิดบ้าน speedrun ไอ้เหี้ยไม่เคยมีใครทำมาก่อนไม่เคย ไม่เคยมีใครทำมาก่อนระเบิดบ้าน speedrun โอ้ยโอ้โหคอนเทนต์นี่แม่งสุดยอดว่ะ โอ้โห อืม เออว่ะคอนเทนต์นี่มันได้ว่ะโอ้โห ระเบิดหมู่บ้านโอ้ กูระเบิดคนในเซิร์ฟมาเยอะแล้วไงกูระเบิดคนในหมู่บ้าน NPC ก็ได้นะ อืม นี่ไงนี่ไง fast bridge ใช้ใช้เทคนิค fast bridge เทคนิค fast bridge เทคนิค fast bridge มาแล้วโอ้โหไปอีกรอบหนึ่งเฮ้ยบ้านนี้ยังไม่หมดเลย มีต้องระเบิดให้หมด ระเบิดให้หมดอืมต้นไม้ด้วยไอ้บ้านเชี่ยนี่อ่าแค่นี้พอละอืมหมดบ้านแล้วล่ะ อ่านี่ไง อืมอืม อืมอืมมามามา มา NPC ตายห่าไปให้หมดนะ bye bye ลูกรักเจอกันลูกเจอกันลูก bye bye เออเรียบร้อย golem bye bye ลูก bye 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 ลูกเจอกันนู่ เออเอาไม่ตายเหี้ยถึกชิบหายเลยถึกชิบหายเลยนี่ไงนะของขวัญสำหรับคนถึกเท่านั้นเอาไปแดกนี่ อืมอืม อืมบ้านนี้พังเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะต้องใช้ ultimate ว่ะฮะ ต้องใช้ ultimate ว่ะอืมขอแบบเบิ่มๆทีเดียวเลยนะ เฮ้ยกูรู้ได้ทำอะไรดีไม่เลย นี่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  นี่กูมีเทคนิคแล้วล่ะ อืมไปโน่นเลยไปโน่นเลย นะ แล้วก็มาตรงนี้อืมใช่แล้ว อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับอ่านี่นี่นี่ My World Edit แบบ Single Player เว้ย ที เอ็น ที อ้าวโอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้เยี่ยมเยี่ยมเราจุดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้ redstone มาเปิดพิธีนะ อืมวางไว้อย่างนี้วางไว้อ่าเรียบร้อย ต่อไปเรียกแขกเอ้ยนี่นี่ต้องใช้บล็อกเพชรว่ะฮะ อื นี่เลย พบเปิดพิธีได้ครับผมพิธีเราจะพิธีนี้เราจะระเบิดหมู่บ้าน NPC ให้หายไปในพริบตานั่นเองนะฮะ กี่นาทีเรามาดูกัน นี่แหละฉากจบที่ยิ่งใหญ่ ว้าว ว้าว โฮ โอ้โหหายจริงๆด้วย <laughs> หายจริงๆด้วยโอ้โห โอ้โห หายไปในพริบตาจริงๆ โอ้ จริงๆด้วยโอ้โห นี่ไงโอ้โหสุดยอดไปละนี่ถ่ายเซลฟี่เลยถ่ายเซลฟี่ อืมเซลฟี่ซะหน่อย อืมหายแบบพริบตาจริงเดี๋ยวจะน้ำ ฮ่า คิดถึงวันวานจริงๆเลยแล้วเนี่ยโอ้โหระเบิดเฮ้ยนี่นี่หมู่บ้านนี้จบหมู่บ้านนี้จบ หมู่บ้านนี้จบเราเราจะหยุดเวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายังยังไม่หมดวะ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไอ้เหี้ยนี่รอดด้วยไอ้เหี้ยนี่รอดได้ไงวะเฮ้ย โอ้โอ้เฮ้ยแม่งรอด เฮ้ย เฮ้ย เอ้าเรียบร้อยล่วง เรียบร้อยเลยล่วงเรียบร้อยเรียบร้อยตายห่าหมด โอ้ยตรงนู้นยังไม่หมดตรงนู้นยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้ยรอดไปได้ไงนะตรงนี้รอดไปได้ไงนะตรงไหนไม่หมดเดี๋ยวเขาหยุดเวลานี่เนี่ยตรงนี้เลย เฮ้ยไม่ได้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  อืมนี่เรียบร้อยหยุดเวลาและเวลาที่เราทำได้ก็คือ สี่จุดศูนย์หนึ่งจุดสองแปด นั่นเองโอ้โห แม่ การพังบ้านที่ไวที่สุด พังบ้านแบบสปีดรันอืม